สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณแม่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
นะครับ
มานามาซ่อมข้าว
มาดูข้าวเนาะแม่เนาะเป็นไงปีนี้ข้าวดีไหมแม่
มาดูข้าวด้วย ก็หว่านได้3 วันน้ำมาไอ้ตรงที่มันเป็นลุ่มๆเป็นบวกน่ะเป็นแอ่งน่ะ
ครับ
ก็ขึ้นไม่ทันน้ำท่วมก็ไม่ขึ้น
ครับผม ครับผม
ตรงไหนนนๆก็เขาขึ้นเสมออยู่
ครับครับผมได้ปีละกี่สอบแม่
อุ้มหนึ่ง
โอ้อุ้มหนึ่ง
4 ไร่
4 ไร่
ก็ไม่เยอะนะ4 ไร่บางคนเขาได้อุ้มเกือบครึ่งถ้าข้าวงาม
ครับผม
อันนี้ก็ว่างามอยู่ แล้วแต่ละปีถ้าปีไหนหว่านทีก็
ครับ
ไม่ได้เมล็ด
ครับ
ถ้าปีไหนหว่านพอดีก็ได้
ครับ อุ้มหนึ่งก็เหลือขายไหมแม่เหลือขายเหลือกินเนาะ
แม่ไม่เคยขายนะ
อื
เอาไว้กิน
ม เอาไว้กินเนาะแม่เนาะ
ก็แค่นี้เอง
อืม ครับผม
ขายก็นิดหน่อยค่าเกี่ยวแค่นั้นแหละ
ครับผมเนาะครับวันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณแม่หลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดมานะครับงวดก่อนคุณแม่ก็ตีเลขของอาจารย์352ใช่ไหมแม่
532
532
แม่ตีไปอย่างนั้น
มันโต๊ดนะแม่เนาะ
จ้ะ
มันเป็นบ้านเลขที่ใช่ไหมแม่
เขามาให้ถึงบ้านเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยมันก็ได้ตัวโต๊ดมันไม่ได้ตัวตรง
อืม
แม่ก็เลยตีไปอย่างนั้นเนาะ
ครับ แต่ว่าให้หลานนี่ไปซื้อถูก
ซื้อถูกอยู่
อืมครับผม
หลานลูก อาน่ะลูกของน้องพ่อเขาน่ะ
ครับ อืมครับ ก็ยังดีดีกว่าขาดทุนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็ยังได้เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้ารวมหักค่าซื้อค่าอะไรด้วยเนี่ยอาจจะเหลือเท่าทุนหรือไม่ขาดทุนนะแม่เนาะ อืมครับ
ได้กำไรอยู่เฉพาะของแม่ก็ได้กำไรอยู่
อืม
6,000
โอ้ได้กำไรอยู่นะครับท่านผู้ชม
ไอ้เหลือนิดหน่อยก็ ให้หลานไว้ใช้ไป
ครับครับผม เนาะก็หลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดมาชุดต่องวดคุณแม่ปล่อยเป็นเลขธูปเนาะแม่เนาะ
จ้า
7 723
723
ครับ ทีนี้หลังจากที่คุณแม่ฝันปล่อยเลขธูปมาหลังจากนั้นฝันดีใช่ไหมแม่
ฝันเมื่อวานนี้เองนะเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่า คนที่เขาเคยไปร่วมทำพิธีฟ้าผ่ากับเราเนี่ยลูกมือน่ะ
ครับ
เขาเอาเนื้อมาให้
ครับ
เนื้อนี่เนื้อหมูแดงเนื้อสดเลยนะแดงเต็มเป็นกะละมัง
อืม
กะละมังย่อมๆน่ะแต่เต็มเลย
ครับ ครับ
สับมาทีนี้ต้อนควายมาฝูงหนึ่ง ต้อนวัวมาฝูงหนึ่ง เอามาให้แม่ แม่บอกว่าเอามาทำไมเยอะแยะแม่แก่แล้วแม่เลี้ยงไม่ไหวหรอก
ครับ
เนื้อก็เอามาให้นะ ว่างี้เนาะ แม่ก็เลยว่าอุ้ยเอาเนื้อเอาควายเอาเนื้อเอาวัวมา วัวกับควายนี่คอกก็ไม่มีพูดถึงความจริงในฝันนะว่าคอกควายตัวเองก็ไม่มีจะเอาไว้ตรงไหนใครจะเลี้ยงก็เลยว่างี้
อ๋อ ครับผม
ก็เขาก็เอาเนื้อมาส่งให้ถึงบ้าน
ครับ
แม่ก็เลยว่า ผู้ชายมาสองคน
เออ
แม่ก็เลยตีเป็น26
อื
ทีนี้
ม
เอาเนื้อมาให้ถึงบ้าน แม่ก็เป็นผู้หญิงเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยตีว่า สองตัวแม่ตี26
ครับ
0 06 05แม่ตีไปอย่างนั้น ตีตามบ้านเลขที่ด้วย
อืมครับ ครับผม อืมครับ
ทีนี้สามตัวก็เลยนั่งพิจารณาผู้ชายก็หกเนาะ
ครับ
หก แล้ว ควายก็ว่าเรามองออกจากบ้านนะว่าควายน่ะอยู่ในนาเรานี่แหละ แล้ว คนแก่นะคนเอามาให้ก็คนแก่แล้วล่ะรุ่น
ครับ
ก็รุ่นแม่นี่แหละ
อืม
แม่ก็เลยตีเอา659
659
สามตัว
อืมครับผมแล้วคุณแม่รู้จักไหมคนที่เอาวัวกับควายมาให้นี่เป็นใครแม่
ก็คนที่เคยไปทำพิธีฟ้าผ่าน่ะที่เป็นลูกมือน่ะ
โอ้
ตาเตี้ยๆน่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
อ๋อตา
องค์ที่มือแก
ครับผมอืม
คนนั้น
งอๆน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็มาสองคน
อืม
ก็เลย แม่ก็ตีได้แค่นั้นแหละ
ครับหลายตัวไหมแม่ที่เอาควายกับงัวมาให้
โอ้ยเป็นฝูง
เป็นฝูงเลย
อืม
ควายฝูงหนึ่งวัวฝูงหนึ่งก็อยู่เป็นคนละซีกน่ะ
ครับ
เลยว่าโอ้เอามาทำไมเยอะแท้แม่เลี้ยง
อ๋อ
อืม
ไม่ไหวคอกก็ไม่มีใส่ตามความจริงอะ
ค่ะ
ครับ
คอกเราก็ยังไม่มี
ฝัน
อืม
หลังคาก็
ดีนะคะได้ทั้งเนื้อได้ทั้งควายตัวไอตัวเป็นๆเลย
วัวก็ควาย
อืมโอ้
ค่ะ
ผู้ชายเขาต้อนมาให้
ดี ครับ
อืม
อืม
ผู้ชาย ก็เลยไม่ได้ถามอายุแกว่าอายุเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อนี่เต็มถังเลยใช่ไหมแม่
กะละมังที่แม่รองน้ำใต้ถังน้ำแข็งน่ะ
โอ
กะละมังตัวนั้นแหละ
้ ครับ
ย่อม
ค่ะ
ก็ไม่เล็กนะกะละมังใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อืม ครับผมเนื้อ
เต็มเลยทั้งเนื้อ
เออ
อืม
ทั้งไอ้ ซี่โครงเนื้อกระดูกอ่อนน่ะเต็มนั่น
ครับ
ค่ะ
แหละทุกอย่าง
ครับ
แต่เนื้อแดงเต็มกะละมัง
โอ้เนื้อแดงเลยใช่ไหมแม่
แดงเลยไม่สุก
อืมครับ
บ่แม่นเลขแม่สิเข้าสามตัวบ่ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งงูควายแล้วทั้งงัวเนาะ
แล้ววัวควาย เขาไล่มาให้เลยก็ว่าเอามา
ฝันดีมาก ค่ะ
อืม
ส่ง
อืม
คอกเราก็ไม่มี ก็ด่าแกไปนะในความฝันก็ได้
ค่ะ
ครับ
แกก็รู้ว่าคอกฉันมันพังยังไม่ได้ทำเลยต้อนมาทำไมเยอะแยะใครจะเลี้ยงแม่ก็เลี้ยงไม่ไหวหรอกแม่ว่างี้เนาะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมา เอาวัวเอาควายเอาเนื้อมาให้
ครับ
แล้วแม่จะตียังไง
ครับ
นั่งนึกตั้งวันสองวันแล้วก็มาคุยกับลูกอยู่เมื่อกี้นี่ก็เลยว่าเอางี้เนาะแม่เนาะ
อืม
สองผู้ชายสองคนก็ตีเป็น 26แล้วเอาเนื้อไปให้เต็มกะละมังอยู่บ้านเรามันก็จะเป็น52ก็ออกไปแล้ว
ครับ ครับ
กะละมังมันก็กลมเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ตีเอา05
ครับ
แล้วผู้ชายมาให้ก็ตีเป็น606 05 04 ตีไปอย่างนั้น
ครับ ครับ อืมคิดดู
ก็กลับเอาด้วยก็แล้ว
ครับผม
ค่ะ
กัน
กลับด้วยเนาะแม่เนาะ
แล้วสามตัวแม่ตียังไงคะแม่659
659ตีว่าผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายก็เป็นคนแก่ใช่ไหมผู้ชายก็
ครับ
ค่ะ
นาม6แก่ก็9แล้วควายที่อยู่ทุ่งนาก็ตีเป็น5
ครับ อื
อืมค่ะ
มครับ เนาะวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายที่หน้าศาลปู่เนาะ
จ้ะ
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นปู่ก็ได้เนาะแม่เนาะที่เอาควายไปให้
ค่ะ
เป็นปู่แล้วว่าภูมิบ้านเรากับปู่นี่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ
เมื่อวันก่อนที่มาตัดหญ้าก็บอกว่าตา
อืม
ลูกก็ตีถูกอยู่แต่ว่าเงินยังไม่ได้เด้อหลานเขายังไม่ส่งมาให้ใช้ยังไม่ได้ยกนะถ้าไม่ได้อีกครั้งก็ไม่ได้ยกนะปีนี้ก็เลยว่างี้
ครับ
อืม
ถ้าจะได้ยกก็ยกหลังเกี่ยวข้าวพูดกับแกอย่างนี้ก็พูดไปแหละ
อืมครับ
พอดีก็ฝันไปกลับไปก็ฝัน
ครับ อืม
มาตัดหญ้าได้2 วันเอง
ครับ ตาเพื่อนก็อยากได้ศาลใหม่แหล้วเนาะแม่เนาะ
ไอ้เรื่องอยากได้
อืม
อืม
ท่านก็อยากได้
ครับ
ค่ะข้างหลังนี่เป็นศาลเก่าเนาะค่ะแม่เนาะ
อืมวันนี้ก็มาถ่ายต่อหน้าศาลตาเลยนะครับอ๋อก็ขอให้ตาดลบันดาลให้เลขที่คุณแม่ฝันเห็นเนี่ยเข้า3ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้ะ
อืมถ้าได้3ตัวตรงๆก็จะได้สร้างศาลให้ท่านใหม่ นะครับ
ถ้าได้เนาะ
F
ค่ะ
ครับเผื่อ FC มีบุญมีวาสนาร่วมกันจะได้ร่วมบุญกัน
ค่ะ
นะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกด้วยหลักๆที่คุณแม่มาเล่าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ถ้าใครมีโชคมีลาภงวดนี้ก็อย่าลืมคุณแม่เนาะ
นะครับ อืมครับอย่าลืมตา
เบิ่งเนี่ยค่ะศาลเพิ่นเริ่มทรุดโทรมแล้วเนาะ
อืม
อยากได้เป็นแบบไม้หรือว่าเป็นปูนไปเลยเนาะค่ะแม่
ได้หลักที่แข็งแรงกว่านี้หน่อยทำเป็นหลัง
ค่ะ อืม
ครับ
ให้มั่นคงกว่านี้เนาะใหญ่
ค่ะ
ครับ
กว่านี้นิดนึงก็เอาละ
ค่ะ
ครับ
พออยู่ได้
ครับผม เนาะเพราะว่าหลังจากที่มาถ่ายคุณแม่รู้สึกว่าครึ้มมาเลยเนาะแม่เนาะ
อ้าวก่อนสิถ่ายน่ะแดด
เออตอนถ่ายยังแดด
แดดจน
แดดร้อนแรง
อยู่เลย
ว่า <laughs> ไปทำ
อืมค่ะ
ลงน้ำนะก็น้ำร้อนเหมือนน้ำต้มเลย
เออ ครับ
ค่ะ
แล้วขึ้นมาก็เย็นเลยเนี่ย
นี่นะ
เหงื่อแตกเลยตอนสิถ่ายที่แรกนะคะ
เออ ตอนกำลังจะทำท่าถ่ายเหงื่อทั้งแดดทั้งเหงื่อเลยอันนี้โอ้โฮพายุเข้ามาเลยแม่ดูดิ
ค่ะ ครึ้มมาบาดเดียวเลย
มืดมาเลยอะมืดมาบาดเดียวเลยอะเออสงสัยตาจะให้ถูก3ตัวแล้วมั้งแม่งวดนี้
อา ค่ะ
สาธุ
อืม
ให้ถูกจริงๆเถอะเนาะ
ครับครับแม่
ให้ได้จริงๆเถอะ
อืม
อืม
ถูกจริงๆ3ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่ฝันนานหรือยังคะแม่
แล้ว
ฝันได้2 คืน
อืมค่ะ
อืมครับครับผม
วันที่มาตัดหญ้าวันนี้
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยมานั่งคุยกับแกไปตามเรื่องตามราวก็บอกแกความจริง
ครับ ครับ
พอกลับไปก็ฝัน
อืมครับแล้วคุณแม่เน้นไปที่ตัวไหนครับแม่
ค่ะ
ไม่เน้น0550
0550
จ้ะ
อืมครับผม3ตัวก็เป็น659เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมนะครับ ตอนแรกวันนี้ก็ตั้งใจจะให้คุณแม่จุดธูปขอตาก็เลยว่าแม่ฝันดีแล้วไม่ต้องจุดก็ได้เนาะแม่เนาะ
รอโค้งสุดท้าย
อืมรอโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับ
ค่ะเอาใกล้ๆมื้อเนาะค่ะเนาะ
เผื่ อว่า อาจารย์น้อยเขาจะมาขอหรือเปล่า
อืมเผื่ออาจารย์น้อยจะมาขอเนาะแม่เนาะ
มาเน้นย้ำให้
ครับครับผม
ค่ะ
แล้วยังไงก็ฝากติดตามแนวทางอาจารย์น้อยกับของแม่พันธุ์ด้วยนะครับวันนี้รู้สึกพายุจะเข้าแล้วไป
ค่ะ
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม
ดูอะ เมื่อวานแม่เอาไปเช็คมา
โอ้ย
อืมลมคัก
อืม
กำลังขีดเผาขยะนะ
อืม
ลงเม็ดมาเลย
ครับ
ไม่ให้เผาอะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะ
เออ
อืม
เผาได้ก็เลยว่านี่
ครับผม
มืดมาเลยนะคะท่านผู้ชม
ดูดู ดูครับลมแรงมากเลยนะครับพี่ซี
อ๋อตัวนี้ล่ะเนาะปูเนาะ
โอ้ครึ้มมาเลยอ่ะ
อืมเพราะแม่นปูเพิ่นให้หรอบ่
โอ้ยคันมันบ่ได้หลายกระถาปีหน้าเอา
แล้วตึ๊บ เออครับ
แต่ละ ลูกเข้ามา
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝันของคุณแม่พันธุ์
ไม่ต้อง เผามันหรอก
659 05 26 06 04 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ